สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วแม่ยาพ่อมาอีกแล้วโอ้โทษหน้าตาจริงจังขนาดพี่น้อง โอ้โทษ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  คุณครูว่าโรงงานนรกประสันพี่น้อง
เคยเห็นบ่
ฮะ ป้าดแม่ยาพ่อ
ฝักมัน
ฟันคักฟันเนี่ย ฟันรับมันฟันรับมัน
ฝักมัน ฝักมันขันเทพเนี่ยเคยเห็นบ่
ฟักมันขันเทียบก็ไม่ดองเพิ่นอยู่คนละฟัง
จากโรงงานน้ำตาลกับมาโรงงานแป้งมัน
เออ ออกจากโรงงานน้ำตาลแล้วก็มาโรงงานแป้งมัน <laughs> ทำงานโรงงานแป้งมัน เอาขนลูกขนมาซอยกัน เอ้ยพนักงานขนน้องเลยอันนี้ ลูกไผ่คู่ <laughs> กำลังย้ายมันเอาเอาลูกของเจ้าของของเจ้าของ <laughs> เออเจ้าของหมดไผสวดมาสั่นแม่ว่า ของเพิ่นฟังนี่พี่น้องนะครับของครู่เพิ่นเซาปลูก สิบสองไร่ คาดว่าสิคัน มันบ่เป็นหัวก็ให้มันได้เป็นแนวใหม่ คันบ่ได้ขายก็เอาไว้แต่เฮ็ดของหวานขึ้นเฮือนพอดีนั่นล่ะ <laughs> มันสำปะหลังอุปาด บ่งามไก่มันหูไปเทิงปู่เทิงย่าเทิงพ่อเทิงแม่ ร่วมด้วยช่วยกันเทิงเอื้อยเทิงน้อง ลุยช่วยกันมีแต่ขันเทพเลยพี่น้องนี่ แม่จะเผาฟากมันกับขันเทพคือกัน
ฝักมันขันเทพ
ขันเทพคือกัน บรรยากาศกำลังได้ที่พี่น้องนะครับบ่แดดแห้งปานใดพี่น้อง บ่แดดแห้งปานใดนะครับ มันฝนตกเช้าวังหัน ฝนตกสองมื้อแล้วก็เลยเร่งปลูกมันนะครับมื้ออื่นก็จะได้เดินทางกลับบ้านแพงแล้ว ก็ได้เฮ็ดซอยลูกพอดีนะครับ
ฉลองสงกรานต์เนี่ยฉลองสงกรานต์เนี่ย
ฉลองสงกรานต์ <laughs>
ฉลองสงกรานต์เพิ่นบ่ให้เล่น
เพิ่นบ่ให้เล่นแป้งเฮาก็เลยมาเล่นแป้งมัน
แม่น
โอ้
ฉลองสงกรานต์
เขาเข้าใจเฮ็ดตัวแล้วเนาะนี่แน่ นี่แน่ ปื๊ด ท่านท่านได้ไปเสียบให้ลูกจักเทื่อไปนี่
บ่
คือบ่ไปเสียบ
บ่ก็สิไปเสียเพิ่นหยังกับพนักงานเนี่ยพุ่นน่ะ
เออโอ้มีแต่ขันเทพเลยพี่น้อง
เฮ้ยพนักงานมีแต่ขันเทพทั้งนั้นเลย
เดี๋ยว เนี่ย
น้องปู่
แน่นอนดีๆพี่น้อง
แน่นอนอีหลียอมรับยอมรับยอมรับ
น้องปูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราสีเสียบให้เบิ่งเดี๋ยวเราสีเสียบเบิ่งเดี๋ยวพาพี่น้อง
รถไถไถน้ำบ่ทันล่ะ
<laughs> ตอนนี้รถไถยกล่องน้ำมาท่านพี่น้อง
ยกล่อง
บ่แล้ว
ยกล่องน้ำบ่ทัน
เออบ่แล้วบ่แล้วก็เกือบเครื่องคือกันล่ะ เอา บ่งามกันมันหูไปมันแปลงนี่ <laughs> เทิงเอื้อยเทิงน้องเทิงพ่อเทิงเมีย เอาลุยช่วยกัน เอาไม่อีกแล้วพ่อถอดอกไม่อีกแล้วใหญ่บ่ท่านคือกันนี่ก็ได้
มาแล้วครับมาเอาของยายไปยายให้อีกแล้วยายประธาน
ของใหญ่ <laughs> ซุ่มหนึ่งฟันไปพุ่นดิพี่น้องพูนอยู่กระท่อมพุ่นซุ่มหนึ่งฟันไปพุ่นนะครับ โอ้โตโตโตลมลมลมแปลงนี่ก็แม่นคือกัน แปลงนี่ก็สิปลูกคือกันนี่แปลงนักนางฟักอยู่นี่อันนี้เป็นแปลงของ เอ่อแม่เฒ่าเพิ่นนะครับเพิ่นสิเฮ็ดก็บ่แต่ว่าฟังท่านนี่เป็นของคุณครูเพิ่น นี่ครับพี่น้องนี่นี่นี่มือขันเทพมือเสียบขันเทพนี่ นี่นี่ โอ้บ่ธรรมดาเลย
เดี๋ยวเราสิไปเฮ็ดให้เบิ่ง
จึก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 ได้ปะ
พี่น้องเฮาสิถึงเลย
ไม่ใช่พ่อกับขันเทพเพื่อกัน นั่งจมให้หมู่ขันเทพ คือแต่ละวัน คือ
บ่คือจังไดหมอลำเกษตรกรนี่นี่
มาล่ำตัวอย่าง เออ โอ้เห็ดคือแต่ละ เออนำเข้าไป เดี๋ยวนี้มาเรียนโรงงานแป้ง นะครับพี่น้อง ก่อนหน้านี้พาไปโรงงานน้ำตาลโอ้ เนี่ย มาแล้วบ้านนี้น้องปูกำลังจะรุยครับพี่น้อง ขันเทพเลยจับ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 เลย เดี๋ยวครับพี่น้องเอาน้ำเบิ่ง โอ้แน่นอนขนาดเลย โอ้ หักน้ำมาทันเลย เนี่ยเห็นได้ โอ้ เอา โอ้ยผู้ใหญ่ยางน้ำมาทัน เอ้ย โอ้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  เนี่ยของแท้เลยบาทนี่ น้องปูนี่ของแท้เลยพี่น้องเลย ฮึบ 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 เอายายแม่ยายฟังนะพุ่นยาย โอ้ยายยายฟังเลยพี่น้องโอ้แน่นอนขนาดนี้ ฮึบฮึบโอ้ อะ มีโอกาสมันนี้มาซอยลูกนะครับพี่น้องเอา มาตอนนี้น้องปูยาวลงอีกแล้วพี่น้อง โอ้ แน่นอนขนาดเลย แม่ว่า โอ้ย โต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 ถอยหลังน้ำบ่ทัน ผู้ไทยถอยหลังน้ำบ่ทันเลย ก้นขี้ทั้งตัวแล้วเนี่ยนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไล่ตาเนาะพี่น้องเอ้ย เออเร็วคักอีหลีอ่ะ เนี่ยของแท้เลยบาทนี่ โอ้ยพี่นายได้จองตัวไปปลูกไว้เด้อนี่ บ่ต้องขึ้นหางยากเลยตัดโยนลงโยนลงเสียบเอาเสียบเอาได้เลย นี่นะ ผู้ใหญ่ใหญ่น้ำมาท่านเลย แล้วมาแล้วเครื่องนึงอะไรพี่น้องนะครับเครื่องแล้วเครื่องแล้วเอา เอาแล้ว เฒ่าแก่เพิ่นก็มาแล้วถามเฒ่าแก่เมืองนู้นเพิ่นจ้างมือละจักบาทนี่คนงานหลายบาทเฒ่าแก่จ้างมือละจักบาท
อันผู้จ้างมือละจักบาท
สวัสดีครับจ้างมือละจักบาทคุณครู
วันละเมานะ
วันละมั้ง
เปียงก็เก้าอีก
เออเพียงก็เก้าอยู่ว่าซั่นบ่แม่นน้อยคนได้อยู่นี่บ่แม่นน้อยคนได้อยู่นี่ เครื่องแล้วลูกเครื่องแล้วเครื่องแล้ว บ่แล้วก็ยังขอนไปอยู่ดอกนะครับ เอ่อน่าน่าน่าจะฮอดล็อกนี้อยู่หรืออาจสิอีกล็อกนึงอยู่แต่มื้อนี้คือสิบ่แล้วดอกเบิ่งแล้ว
ไม่พักลงตั้งแต่ช่วงก่อนเที่ยง
แม่น แม่นครับเพราะว่ามื้อเช้ามื้อเช้ามื้อเช้ามันได้มาไถซะก่อน คันแม่นคันแม่นซอกร่องแล้วก็สิแล้วพอดีแหล้ว
เดี๋ยวเห็นหลังบักจันบันไดกระตื้น
<laughs> นะครับพี่น้อง
เดี๋ยวบันได
อ่ะ
บอกว่าอย่าดีเร็วๆดู เต้นเร็วๆก็หันดู
เฮ้ยเบีย มือมือเสียบเลยมายืนถ่า <laughs> มือเสียบเลยมายืนถ่าอยู่ฝั่งนี้ มีแต่ มีแต่มืออาชีพทั้งนั้นเลย มีแต่บัณฑิตทั้งนั้นเลยพี่น้องเลยนะครับ อันนี้กับบัณฑิตคือกัน <laughs> ไม่ใช่พ่อกับขันเทพคือกัน ฟันมือเจ้าของเลยเรามักย่องไร
ฟันเทิง
โอ้ติ <laughs> นำมือเจ้าของมันทาได้ นะครับพี่น้อง อ่ะ หมู่บ้านนี่มันไปแก้ดูก มื้อเช้านี่มาฟัก ฟักแล้วปลูกแล้วมันบ่พอเดี๋ยวเดี๋ยวมาฟักอีกนะครับพี่น้องเดี๋ยวมาฟักอีกอ่อนๆน่ะนะแม่เกิดดี
พูนฟักไว้พุ่น
มันไปเอาบ่ได้นะมันไกล มันไกลก็ถาไว้ใส่หันพอดีได้ได้เอาอยู่แปลงนี่มาใส่อีกนะครับพี่น้อง
แต่ความไปเก็บใส่ปุ๋ยแบก
อุ้ยอันซ่อนแต่หินนี่ล่ะ ปลูกไว้เบิ่งแน่นอนนี่เนาะ
แบกกันต้นน้องไหมเผา
คันคันแปลงนี่ปลูกอ้อยนะพอดีเลยเด้นี่ มีดมาตัดอ้อยนี่จำกันแล้วก็มันดังหมูนะหันขึ้นบัดนั่น
เปลี่ยนตำแหน่งเดี๋ยวนี้
เนี่ยเอาเก็บบรรยากาศพี่น้องครับเบิ่งก่อนที่สิไปลองไปล่ำสู่พี่น้องครับฟังมืออื่นนะครับพี่น้อง ครับมามีโอกาส สงกรานต์ปีนี้ พาพี่น้องเฮามาเบิ่งมือเสียบมันขันเทพกัน
น้องสงกรานต์
<laughs> ฉลองสงกรานต์เล่นแป้งมันยางไงตัวมโหฬารเลยพี่น้องเลย <laughs> เดี๋ยวท้องเนี่ย ร่วมด้วยช่วยกันเอ้ยน้อง
นี่แหละ
อ่ะ
โควิดมันบ่กล้ามาใกล้น่ะ
เออนั่งตากแดดเลยมั้ยบ่
เนี่ยเนี่ย นั่งตากแดดเนี่ย
บ่เอ้ยแน่นอนเหียเลยมีพอ
มันบ่กล้ามาใกล้เฮาดอก อยู่ในป่าโควิดนี่ไปตาห่าง
อืม ตอนนี้มือเสียบกำลังดำเนินงานไปอีกแล้วพี่น้องโอ้แน่นอนขนาดเลย ยอมเร็วเร็วครับอีหลี ผมวันผมเร็วเติบเลยยังมีผู้เร็วกว่านี้อีกอยู่เบ้ย
โอ้ยข่อยเลี้ยวพวกเจ้าเด้อ อีไล่ก็งูอยู่นี่พ่อ เดี๋ยวมาข่อยว่า ต้องหันไปตายท่าก็มูข่อยว่า
แม่นบ่ ข่อยน่ะนั่งเร็วกว่าหมู่ <laughs> แนวเร็วนั่งเร็ว บรรยากาศก็เอา ฟันฟันที่ตรงอันตรงตรงนี้แม่
เออกระตรงแน่บ่ตรงแน่ล่ะ
บ่เพิ่นว่าหากมันค่อยออกหลาย
ความหมายน่ะมานักเสียกับบิดไปตามกาลเวลาของมันนี่ล่ะ
โอ้ ย
แอวก็ส่งไปน้ำ
เห็นบ่ ทำไมหลายย้ายมาสุดอีกแล้ว ผู้ใหญ่สี่ผู้เสียบสามพี่น้อง ยังบ่ท่านผู้เสียบอยู่ ผู้ฟักอีกสอง ผู้ยืนเว้าอีกหนึ่ง
อืม ย่านมดว่าดินี่เนาะ
<laughs> เอาเฮ็ดไปซ้ำเฮ็ดซอยลูก เพื่อนก็สิได้ไป ร้องไปร่ำให้พ่อแม่เฮาได้ฟังแล้ว
เป็นสัญญาณที่ดีแล้วพี่น้องได้ยินหัวหน้าว่า
เออ
วันที่สิบห้าเดินจาก
สี่โมง
ไปอีโมงแรง
บ่เกิน
ไปไปบ่เกินหกทุ่ม
บ่เกิน ติมันมันมันบ่เกินห้าโมงแลงตัว <laughs> เล่นสี่โมงเลิกห้าโมงคือบ่หวังแล้วว่า
อยู่ใส่เกาะอยู่จตุติ
แม่มาโคกลาม
บ้านโคกลามจตุ
แม่นนะครับ พี่น้องเฮาทั้งร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำพอกันอยู่ทั้งพุ่น <laughs> ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำ มื้ออื่นเจ้าก็จะเดินทางกลับแล้ว ตอนนี้ทำประโยชน์ให้ลูกซะก่อน
เอาค่าแรงก่อน
เอาค่าแรงก่อนติโอ้เอาค่าแรงก่อนว่าซั่น
ค่าแรงเมาหนึ่ง
เบิ่งลูกไผ่นั่งยิ้มอยู่บน นี่ว่าซั่นนี่ยินยา
ค่าแรงเมาหนึ่งเด้อแต่ว่ารุ่นนี้นั่นชั่วสิเมาน่ะเติมหนึ่ง
โอ้โหอันตรายเติบตัวนี้ครู <laughs> ย่าเจ้านี่ก็ก็จะ เออก็จะมาว่าซั่น เออเอา
มันขึ้นบ่ได้เพราะน้ำเนาะ
เออเมื่อคืนนี่ฝนตกห้ามหนาวมีพ่อบ่ได้อาบน้ำเมื่อคืนเรานี่มันเหนียวมันบ่ได้อาบน้ำนะครับพี่น้องเออเอาม่วนซื่นโฮแซวกันไปนะครับคลิปนี้
โควิด
ครับพี่น้อง เออ
เป็นเหตุสังเกตได้เลย
ขันเทพคือกันนี่ก็ได้ เอา นำกันไปเออเอาท่านคลิปนี้ขออนุญาตพี่น้องครับปีคลิปซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมมื้ออื่นพอกัน บ้านโคกรามตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักษ์พิมาน
มืออื่นจังได้มือเฮือ มือ
โอ้มือฮื้อมือฮื้อ
มือวันที่สิบห้า
โอ้ยปากเบี่ยงใส่
สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อสุขภาพแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์
ครับ จันบ่ได้พ่อพี่น้อง
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ